คุณสาธิตครับ ตอนนี้เนี่ยมันดำเนินมาถึงขั้นที่ว่าถนนทุกสายสปอตไลท์ทุกดวงมันส่องไปที่บ้านจันทร์ส่องหล้า คุณสาธิตได้มองอนาคตยังไงบ้างกับการเมืองไทยฮะตอนนี้
คือ จริงๆแล้วผมมองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ท้าทายมากนะครับ คือการกระทำที่เกิดขึ้นตั้งแต่เริ่ม ก็คือกระบวนการที่คุณทักษิณกลับมาสู่ประเทศไทย
อืม
ครับ
กระบวนการปฏิบัติของฝ่ายตำรวจก็ดีราชทัณฑ์ก็ดี หรือฝ่ายกระทรวงยุติธรรมรวมถึงนายกรัฐมนตรีฝ่ายบริหาร ไปจนกระทั่งถึงโรงพยาบาลตำรวจ
อืม
มีการพักโทษออกมานะครับนี่ยังไม่พูดถึงทางฝั่งลูกสาวที่อยู่ในข่าวเมื่อสักครู่นี้นะฮะ
ครับ
ค่ะ
ผมมองว่ามันท้าทายกฎหมาย ท้าทายกระบวนการยุติธรรมและที่สำคัญที่สุดก็คือ มันท้าทายต่อความรู้สึกของสังคมไทยเนี่ย
อืม
มาก
อืม
อืม
เพราะว่าถ้าดูจากนิด้าโพลแล้วเนี่ย คนจำนวนเกือบเกินครึ่งหนึ่งนะครับ ที่แสดงความเห็นว่า ไม่เห็นด้วย กับการพักโทษ
อืม
หลังจากที่ศาลมีคำพิพากษาแล้ว
ครับ
ครับ
ซึ่งกระบวนการนี้ความคิดเห็นเนี้ยมันชี้ให้เห็นว่า สังคมเนี่ย จับตามองเรื่องนี้แล้วก็รับไม่ได้ เพราะฉะนั้น พอยิ่ง คุณอุ๊งอิ๊งนะครับซึ่งก็เป็นลูกสาวของคุณทักษิณเนี่ยออกมาให้สัมภาษณ์ว่า จะพาคุณพ่อ น่าจะไปที่พักไปดูที่ ทำงานตัวเองอย่างที่พูดกันสักครู่เนี่ย ผมก็นึกถึงคำให้สัมภาษณ์ของท่านสวสมชายแสวงการ
ครับ
ท่านบอกว่าพักโทษเนี่ยแปลว่ายังไม่พ้นโทษนะ
อืม
ยังอยู่ในโทษนะ
อืม อ่า
เพราะโทษเนี่ยแม้ว่าจะได้รับการพระราชทานอภัยโทษแล้วจาก8ปีลดเหลือ1ปีเนี่ย
ครับ
ก็เพิ่งผ่านไป6เดือนเองยังเหลืออีก 6เดือน
อืม ครับ
ก็แปลว่าต้องพักโทษซึ่งคำว่าพักโทษเนี่ย ถ้าพูดกันตามตัวกฎหมายตรงๆเนี่ยยังไม่พ้นแต่พักด้วยเหตุตามที่กฎหมายกำหนดเช่นเจ็บป่วยซึ่งจริงไม่จริงนี่อีกเรื่องหนึ่งนะครับ
อืม อืม
ไม่ใช่แปลว่าพ้นโทษแล้วแล้วก็ทำอะไรได้ตามใจตัวเอง
ครับ
อืม
ซึ่งความท้าทายที่มันเกิดขึ้นตั้งแต่ต้น ต่อกระแสสังคมต่อกระบวนการยุติธรรมต่อกฎหมายต่อหลักนิติธรรมนิติรัฐเนี่ย ถ้ามันผนวกกับท่าทีการแสดงออกแบบนี้เนี่ย ผมว่ามันจะยิ่งเพิ่ม ความรู้สึกคับข้องใจของผู้คนในสังคมมากขึ้นว่า
อืม
อ่ะนี่แหละกระบวนการยุติธรรมมันกำลังถูกแทรกแซงโดย กระบวนการทางการเมืองหรือเปล่า
อ๋
อืม
แล้วการใช้กระบวนการทางการเมืองไปแทรกแซง
อ
กระบวนการยุติธรรมแบบนี้เนี่ยประชาชนตาดำๆอย่างเราเนี่ย ที่ไม่มีอำนาจทางการเมือง
อืม
จะได้รับความยุติธรรม ในสังคมนี้ได้อย่างไร ภาย
ครับ
อืม
ใต้ รัฐบาลซึ่งใช้อำนาจทางการเมืองไปกระทำในลักษณะแบบนี้
ครับคุณสาธิตครับถ้าเกิด
อืม
ผม
ดูจากการเมืองภาพใหญ่อะครับที่วันนี้
ฮะ
การรวมตัวตั้งรัฐบาลเนี่ยใช่ไหมฮะพรรคการเมืองที่เคยมีอุดมการณ์ตรงกันข้ามก็มารวมกันหมดแล้วอะใช่ไหมฮะเคยต่อสู้กันในทางการเมืองมารวมกันหมดแล้วแล้ววันนี้พอคุณทักษิณกลับมานะฮะฝ่ายรัฐบาลเนี่ยรวมถึงโดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็บอกว่าเราต้องก้าวข้ามความขัดแย้งในอดีตละต้องก้าวข้ามละใช่ไหมฮะจริงๆเราก้าวข้ามแบบนั้นได้ไหมฮะ แล้วมันควรจะก้าวข้ามหรือยัง
มันเป็นถ้อย จริงๆมันเป็นถ้อยคำที่สวยหรูนะคือผมเนี่ยผมไม่ได้พูดเรื่องนี้มาเป็นปีแล้วนะครับ
อืม อืม
แต่ก็อึดอัดใจตั้งแต่คุณทักษิณกลับมาและเห็นกระบวนการมาโดยตลอดวันนี้ผมลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์แล้วไม่ได้เป็นสสขออนุญาตพูดตรงๆว่า
อืม
สิ่งที่อยู่ ในข้อสงสัย ของผมมาตลอดก็คือ การตั้งรัฐบาลนี้มีดีลลับกันหรือเปล่า
อืม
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 ระหว่างกลุ่มพรรคการเมืองต่างขั้วตรงกันข้าม กับขั้วของพรรคเพื่อไทย
อืม
อาจจะพาดพิงกลับไปหารัฐบาลยุคที่แล้ว
ครับ
คือยุคพลเอกประยุทธ์เป็นนายกด้วย
ครับ
ว่า บุคคลที่มีอำนาจอยู่เบื้องหลังรัฐบาลชุดที่แล้วเนี่ย ไปมีดีลลับอะไรกันหรือเปล่า
อืม
เพราะว่า คุณทักษิณประกาศกลับประเทศไทยเนี่ย ไล่เลี่ยกับการที่เพื่อไทยประกาศจะตั้งรัฐบาลแล้วก็มีกระบวนการจัดการกับพรรคก้าวไกล ซึ่ง
อืม
เป็นพรรคการเมืองที่สมควรที่จะได้รับการเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ย
ครับ
จนกระทั่งไม่สามารถจะ เดินหน้าตั้งรัฐบาลได้ แล้วในที่สุดเนี่ย การตั้งรัฐบาลสำเร็จคุณทักษิณกลับมาดูวิธีปฏิบัติ ดูการตั้งคนในกระบวนการในกระทรวงยุติธรรม ก็เอารัฐมนตรีคนปัจจุบันคุณทวีซึ่งผมก็รู้จักกันดีนี่นะฮะ
อืม
ครับ
แต่ถ้าไปดูเบื้องหลังเนี่ยความสัมพันธ์กับ ฝั่งของคุณทักษิณนั้นแนบแน่นยาวนานตั้งแต่รับราชการมาแล้ว
อืม
ซึ่งก็เป็นข้อสงสัยมาตั้งแต่ต้น ซึ่งถ้าเป็นดีลลับลักษณะนี้แล้วก็ทำให้พรรคการเมืองต่างขั้วไปอยู่รวมกันเนี่ย เราไม่นึกถึงชาวบ้าน ที่เขา จับตามองเรื่องนี้มาตั้งแต่ต้นรวมถึงการไม่เห็นด้วย กับการที่จะออกกฎหมายนิรโทษกรรมคุณทักษิณแล้วก็ออกมาต่อสู้กันทั่วประเทศเมื่อปี 56-57 ว่าเขามีความรู้สึกอย่างไรล่ะครับ
อืม
อืมครับ
มันเหมือนกับท้าทายความรู้สึกคนกลุ่มนั้นด้วยว่าที่คุณสู้กันมาเพื่อต่อต้านกฎหมายนิรโทษกรรมเพราะกฎหมายนิรโทษกรรมมันจะล้างผิดทั้งหมดให้กับคนที่ทำผิดกฎหมายเนี่ย
อืม
แต่ทำแบบนี้มันต่างอะไรกัน และมันเหมือนกับเป็นการตบตาเป็นการหลอก คนที่ออกมาต่อสู้เพื่อชาติเพื่อบ้านเมืองในขณะนั้นหรือเปล่า
อืม
อันนี้คือความรู้สึกของผมนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามันมีดีลลับลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นจริงเนี่ย
ครับ
ผมคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่วันหนึ่งถ้าความจริงมันเปิดเผยเนี่ย ผมเชื่อว่าสังคมจะรับไม่ได้กับการที่มีดีลลับกันแล้วก็เหมือนกับหน้าฉากต่อสู้กันแต่ลับหลังก็ไปจับมือกันเพื่อผลประโยชน์อะไรบางอย่าง แล้วชาวบ้านได้อะไรประชาชนได้อะไร
อืม
นะ
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นถ้ามองแบบนี้คุณสาธิต ลองวิเคราะห์ไปข้างหน้าหน่อยไหมฮะแล้วก็ดูจากผลโพลของนิด้าโพลว่าเอ๊ะการที่ถ้าคุณทักษิณจะกลับมามีบทบาททางการเมืองอีกครั้งหนึ่งมันจะส่งผลให้คะแนนนิยมของพรรคเพื่อไทยดีขึ้นจนสามารถเอาชนะก้าวไกลได้จริงไหมหรือมันจะแย่ลงฮะ
คือ ผมยังไม่วิเคราะห์ไปถึงขั้นการเมืองแบบนั้นแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจก็คือนิด้าโพลเคยสำรวจว่าเรื่องนี้มันจะเป็นชนวนให้เกิดวิกฤตหรือเปล่านะครับ
อืม
เหมือนกับหลายปีที่ผ่านมา
อืม
ผมดูผลโพลที่ออกมานี่คนก้ำกึ่งระหว่างเกิดกับไม่เกิด
อืม
ในสิ่งหนึ่งที่คนรู้สึกร่วมกันก็คือเรื่องนี้เป็นชนวนของวิกฤตแน่นอน
ครับ
แต่ชนวนวิกฤตนี้มันจะจุดติดหรือไม่เนี่ยคนก้ำกึ่ง
วิกฤตในที่นี้หมายถึงว่าอาจจะมีคนมาลงถนนอีกครั้งหนึ่งแบบนี้แหละ
ผมมองว่าไอ้ คนลงถนนอาจจะเป็นขั้นปลายสุดของมันแต่เบื้องต้นก็คือ
อืม
คำว่าวิกฤตในที่นี้คือเกิดความขัดแย้งขึ้นในสังคมว่าไม่เห็นด้วยกับวิธีการเหล่านี้
ครับ
และตัวรัฐบาลไปทำแบบนี้ตัวคนซึ่งจะต้องเป็นผู้รักษากฎหมายไปทำเสียเองเนี่ยคนก็จะมีความรู้สึกไม่เห็นด้วย ซึ่งอันนี้เป็นชนวนเบื้องต้นของความขัดแย้งที่อาจจะบานปลายต่อไปได้ในอนาคตไม่มีใครรู้นะฮะ
อืม
แต่ว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นแล้วและผลโพลนิด้านี้ก็พูดชัดว่าคนไม่เห็นด้วยคือความไม่เห็นด้วยของคนนี้เขาดูต่อนะครับ ถ้าเกิดสมมติคุณทักษิณตอนพักโทษสามารถออกไปโน่นไปนี่ได้เนี่ยมันก็เพิ่มน้ำหนักให้ความรู้สึกคับข้องใจ
อืม
แล้วก็เพิ่มน้ำหนักให้ความรู้สึกที่ขัดแย้งกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งสิ่งนี้มันจะส่งผลกระทบต่อเพื่อไทยณปัจจุบันหรือในอนาคตเนี่ยมันก็อาจจะคาดการณ์ได้ว่ามันก็ต้องเป็นผลกระทบในทางลบ
ครับ